ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยอยู่ในเวลานี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาสรุปประเด็นสำคัญนะครับ เกี่ยวกับการประกันคุณภาพทางการศึกษานะครับ ว่าในส่วนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่สามารถนำไปออกข้อสอบได้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยยังไม่มีไฟล์ประกอบการสอนนะครับ สามารถทักมาซื้อได้ที่เพจของพี่นะครับ เพจของพี่เนี่ยชื่อว่าพี่คิมสรุปให้นะครับ ก็เป็นเพจใหม่นะครับ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยพี่โดนแฮกไปแล้วนะครับ อ่ะเรามาดูกันที่หัวข้อแรกนะครับ การประกันคุณภาพการศึกษา สำหรับความหมายของการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ มันก็หมายความว่าการดำเนินกิจกรรมใดๆนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าการดำเนินงานของสถานศึกษาเนี่ยจะให้ผลผลิตนะครับ ที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ ตามที่สถานศึกษาเนี่ยคาดไว้นะครับอ่ะต่อมาเรามาดูกันที่ความสำคัญนะครับสำหรับความสำคัญนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับ อันที่สองนะครับก็เป็นการป้องกันนะครับ การจัดการศึกษาที่ด้อยคุณภาพนะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยนะครับก็จะเป็นการมุ่งพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาอย่างจริงจังนะครับ หัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นระบบการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของหัวข้อนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับสำหรับการออกข้อสอบในเรื่องของการประกันคุณภาพ เรามาดูกันที่อันแรกนะครับ การประกันคุณภาพภายใน จากพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับ มาตราที่ สี่สิบแปด เนี่ยได้กำหนดให้หน่วยงานต้นสังกัดนะครับ และสถานศึกษาจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะครับ แล้วก็ถือว่าการประกันคุณภาพภายในเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษานะครับ ที่จะต้องดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ให้มีการจัดทำรายงานประจำปีนะครับ หรือเราเรียกว่า ซา นั่นเองนะครับ โดย ซา นี้เราจะต้องเสนอต่อใครบ้างนะครับ หนึ่ง หน่วยงานต้นสังกัดนะครับ ก็คือเขตของเรานะครับ สอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับ เราจะต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนด้วยนะครับ ลักษณะสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยไอ้ที่พี่ไฮไลท์ไว้เนี่ยให้น้องๆจำให้หมดทุกอันนะครับอ่ะหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ หรือว่าเขตเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบทบทวนนะครับ ซาที่เราส่งไปเนี่ยอย่างน้อยนะครับหนึ่งครั้งในทุกๆสามปีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการประกันคุณภาพภายนอกนะครับ จากพรบการศึกษาแห่งชาติมาตราที่ สี่สิบเก้า เนี่ยก็ได้กล่าวว่านะครับ ให้มีสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษานะครับ โดยหน่วยงานนี้เนี่ยนะครับก็จะมีฐานะเป็นองค์การมหาชน แล้วก็มีหน้าที่ในการพัฒนานะครับ พัฒนาหลักเกณฑ์วิธีการประเมินคุณภาพภายนอกนะครับ แล้วก็ ยังทำการเกี่ยวกับ ประเมินผลการจัดการศึกษาด้วยนะครับสำหรับสองสิ่งนี้เนี่ยนะครับก็ทำไปเพื่อเป็นการตรวจสอบคุณภาพของสถานศึกษานะครับสำหรับการตรวจสอบคุณภาพของสถานศึกษาเนี่ยก็จะมีสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงอยู่นะครับนั่นก็คือหนึ่งก็คือความมุ่งหมายนะครับสองก็คือหลักการนะครับสามก็คือแนวการจัดการศึกษานะครับสำหรับการตรวจสอบคุณภาพเนี่ยอาจจะต้องคำนึงถึงทั้งสามสิ่งนี้นะครับก็ให้น้องๆจำให้ดีเพราะว่าถ้าอะไรเนี่ยมีสามอันสามารถนำมาออกข้อสอบได้เสมอนะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นสิ่งที่น้องๆควรรู้เกี่ยวกับการประเมินคุณภาพภายนอกนะครับเขาบอกว่า ให้มีการประเมินคุณภาพภายนอกนะครับของสถานศึกษาทุกแห่งเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งครั้งเนี่ยในทุกห้าปีนับตั้งแต่การประเมินครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็ให้เสนอผลการประเมินต่อหนึ่งนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหรือว่าเขตของเรานะครับสองก็คือสาธารณชนนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อเพิ่มเติมนะครับ สำหรับข้อเพิ่มเติมเนี่ยนะครับบอกว่าการประเมินคุณภาพการศึกษานะครับเป็นส่วนหนึ่งของการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ ก็ให้น้องๆเนี่ยรู้ไว้ว่าสองอย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ ต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่าง การประกันคุณภาพภายในนะครับอันนี้พี่เขียนเกินมา แล้วก็การประเมินคุณภาพภายนอกนะครับสังเกตดูดีๆนะครับเขาใช้คำไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมอันนึงเป็นประกันอันนึงเป็นประเมินนะครับ อ่ะเรามาดูการประกันคุณภาพภายในกันก่อนนะครับสำหรับการประกันคุณภาพภายในเนี่ยมันก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับของกระบวนการบริหารการศึกษานะครับโดยมีการ ควบคุมดูแลนะครับปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพของสถานศึกษานะครับยกตัวอย่างเช่นปัจจัยนำเข้านะครับกระบวนการต่างๆแล้วก็ผลผลิตแล้วก็ผลลัพธ์นะครับ ต่อมามาดูกันที่การประเมินคุณภาพภายนอกนะครับสำหรับการประเมินคุณภาพภายนอกเนี่ยก็จะเน้น การประเมินนะครับผลการจัดการศึกษานั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับเรามาดูหลักการประกันคุณภาพการศึกษานะครับก็จะประกอบไปด้วยห้าข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับการมีส่วนร่วมนะครับสำหรับการมีส่วนร่วมเนี่ยสถานศึกษาต้องเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้เสียนะครับจากผลการจัดการศึกษาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือการเสริมพลังนะครับโดยสถานศึกษาเนี่ยจะต้องพัฒนาองค์ความรู้ทักษะและความเชื่อมั่นนะครับให้กับผู้ที่มีส่วนได้เสียนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับก็คือการกระจายอำนาจนะครับ โดยเราเนี่ยจะต้องให้สถานศึกษานะครับแล้วก็ท้องถิ่นเนี่ย มีความเป็นอิสระนะครับอิสระในด้านของการคิดและการตัดสินใจต่างๆนะครับแล้วก็อันที่สี่นะครับความรับผิดชอบที่สามารถตรวจสอบได้นะครับสำหรับเรื่องที่เราจะตรวจสอบนะครับก็จะเป็นกระบวนการดำเนินงานนะครับแล้วก็ผลการดำเนินงานนะครับสถานศึกษาเนี่ยจะต้องทำให้สองสิ่งนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สามารถ ตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็อันที่ห้านะครับการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเราเนี่ยนะครับก็จะต้องอาใช้ผลการประเมินทั้งภายในและภายนอกนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลย้อนกลับนะครับ ให้กับสถานศึกษาหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งไอการให้ข้อมูลย้อนกลับนี้นะครับ มันก็จะนำไปสู่การปรับปรุงและก็พัฒนานะครับอ่ะต่อมานะครับเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างการประกันคุณภาพภายในและการประเมินคุณภาพภายนอกนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สองสิ่งนี้มันมีความเกี่ยวพันกันอย่างไรนะครับ เรามาดูกันที่การประกันคุณภาพภายในนะครับสำหรับการประกันคุณภาพภายในนะครับ สถานศึกษาเนี่ยจะต้องทำการประเมินตนเองนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ หลังจากที่ทำการประเมินตัวเองแล้วนะครับ สถานศึกษาเนี่ยก็จะต้องทำรายงานประจำปีนะครับ หรือว่าเรารู้จักกันในนามของซานะครับ โดยซานี้นะครับจะต้องส่งไปยัง หน่วยงานต้นสังกัดนะครับ นั่นก็คือสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะติดตามตรวจสอบนะครับ อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งครั้งในทุกๆสามปีนะครับ หลังจากที่เขตเนี่ยติดตามตรวจสอบแล้วนะครับ ก็จะให้ก็จะให้ข้อมูลย้อนกลับนะครับ กับสถานศึกษาเพื่อที่จะไปปรับปรุงพัฒนาอะไรก็ตามแต่นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับไอการประกันคุณภาพภายในเนี่ยถ้าจะกล่าวอีกในหนึ่งนะครับ มันก็คือมันเป็นเสมือนว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อที่จะ รับการประกันคุณภาพภายนอกนะครับ โดยการประกันคุณภาพภายนอกเนี่ยจะประเมินโดยสมสนะครับ อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งครั้งในทุกห้าปีนะครับ หลังจากที่สมสเนี่ยประเมินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการรายงานผลไปยังคณะรัฐมนตรีนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงบประมาณนะครับ หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชนนะครับ แล้วก็นอกจากจะไปในจุดนี้แล้วนะครับ ยังรายงานผลมาที่ หน่วยงานต้นสังกัดนะครับ ก็คือสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ หรือว่าสถานศึกษาด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นข้อมูลย้อนกลับนะครับสำหรับการ ปรับปรุงและพัฒนาการปฏิบัติงานของสถานศึกษานะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นความสัมพันธ์นะครับ น้องๆก็ พยายามดูให้เข้าใจนะครับ จริงๆสองสิ่งนี้มันมีความเกี่ยวพันกันอยู่นะครับหัวข้อถัดมานะครับ องค์ประกอบของการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามข้อนะครับ ซึ่งเคยนำไปออกเป็นข้อสอบด้วยนะครับ ก็ให้น้องๆเนี่ยจำทั้งสามอย่างให้ได้นะครับ ก็จะมีการควบคุมคุณภาพนะครับ การ ตรวจสอบและปรับปรุงนะครับ แล้วก็การประเมินคุณภาพนะครับเรามาดูกันที่การควบคุมคุณภาพนะครับสำหรับการควบคุมคุณภาพเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมที่สำคัญนะครับหนึ่งก็คือการพัฒนามาตรฐานนะครับ โดยเราจะพัฒนามาตั้งแต่ระดับชาตินะครับ ระดับท้องถิ่นจนมาถึงระดับสถานศึกษานะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับก็คือการพัฒนาสถานศึกษานะครับ สู่มาตรฐาน โดยอาจจะมีกิจกรรมย่อยได้แก่นะครับหนึ่งนะครับเราจะต้องเตรียมบุคลากรนะครับสองก็คือพัฒนาระบบสารสนเทศนะครับแล้วก็สามนะครับก็คือจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ดำเนินการในองค์ประกอบที่หนึ่งไปแล้วนะครับก็จะต้องมา ตรวจสอบและปรับปรุงนะครับสำหรับการตรวจสอบและปรับปรุงเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการตรวจสอบภายในนะครับสำหรับการตรวจสอบภายในเนี่ยก็เป็นกระบวนการกำกับติดตามนะครับประเมินผลภายในสถานศึกษานะครับโดยจะรับผิดชอบโดยบุคลากรของสถานศึกษานั้นๆนะครับก็ให้น้องๆจำให้ดีนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยพี่มองว่าอาจจะไปเป็นข้อสอบได้นะครับ หลังจากที่ตรวจสอบภายในแล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการนิเทศกำกับติดตามนะครับสำหรับการนิเทศกำกับติดตามนี้นะครับก็จะดำเนินงานโดยหน่วยงานต้นสังกัดนะครับทั้งในระดับเขตพื้นที่นะครับหรือในระดับของส่วนกลางนะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้ดำเนินการในองค์ประกอบที่สองไปแล้วนะครับก็จะนำมาสู่การประเมินคุณภาพนะครับสำหรับการประเมินคุณภาพนะครับจะมีหน่วยงานหนึ่งนะครับชื่อว่าสมสนะครับหรือชื่อเต็มๆเนี่ยก็คือสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษานะครับซึ่งหน่วยงานนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นองค์การนะครับที่รับผิดชอบในการประเมินคุณภาพของสถานศึกษานะครับโดยสถานศึกษาทุกแห่งเนี่ยจะต้องได้รับการประเมินนะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งเนี่ยในทุกห้าปีนะครับอ่าก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการประกันคุณภาพทางการศึกษานะครับถ้าน้องๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับพี่ก็ฝากน้องๆเนี่ยกดติดตามไว้ด้วยนะครับ